อ่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลง mod ซ่อมรถใน จี ที เอ นะครับ ก็เริ่มจากหา mod ซ่อมรถมา ผมไม่สอนวิธีหานะครับ เวลาเมื่อสอนเมื่อหามาได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ จะแตกไฟล์หรือไม่ต้องแตกก็ได้นะครับ นะครับ ส่วนผมไม่แตกนะครับขี้เกียจ อันดับสองก็เข้าไปที่ตัวเกมครับผม แล้วก็ลงคีโอไว้ให้เรียบร้อย หวังว่าคงลงเป็นนะครับ ใครลงไม่เป็นก็ไปดูคลิปของผมคลิปที่แล้ว แล้วก็นี่ครับ เข้าไปในคีโอตัวนี้ครับ ตัวล่าง ซี เอส นามสกุลมัน ไว้ตรงนี้ครับ โอเค เสร็จไปหนึ่งอันก็เข้า Clio Tech Deck Tech ครับ อ่า นี่ครับ เข้า Clio Tech เหมือนกัน ตัวนี้ไว้ข้างในครับ อ่า ก็จบ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชม